เอาไปยังคือกว่าค่ะ
ที่มันเป็นคนน่ะ ปวด ไก่มันสิบ่ปวดปานใดดอก ได้หยังแหน่
ฮะ
ได้หยังแหน่มาตลาด
ไม่อย่างนั้น
บ่ได้หยัง มาหาปองที่ไหน
ได้กอผ้านี่ล่ะ
บ่ อันนี้บ่อยากเบิกเงินนี่อยากได้กอพระนี่บ่ โอ้ โอ้โห เอ้ ความเล็กไหลนี่
แม่
โอ้
โอ้ยมางามแต่
โอ้อะไร
ใช้มีดกูอยู่นี่กัน แทงมึงไปบาดกันนะ
โอ้ยเต็มมากลากเลยจะเงี้ยเป็นหยังอันนี้หลวงพ่อสายทองอันนี้ก็ทองเงิน อันนี้ก็กระเป๋าเงินโอ้ย่างระวังนี่เลยล่ะ
คนมันรวยนั่นเลย มันอีกแต่แนวนี่เดี๋ยว อ๋อมันแบบนี้ ใส่ มันเป็นของแท้ว่าสิให้เบิ่งซั่น ได้มั้ย แทงกับมาด้วย
เฮ้ย
ใส่เหล็กไหลไหม ห่วย
กลับแล้วพี่น้องกลับจากตลาดท่าเสด็จแล้ว สรุปเราได้ยังผู้ยัง ได้จานบ่ได้ถาดบ่ ฮะ
ขาด
ถาดเอาไปหยัง
ใส่ตำมะโค
ใส่ตำหุ้งใส่ตำหมูทั่วได้บ่
ได้
ในที่อัน
แต่บ่เกอีกต้นนี้ควง
<laughs>
ไม่ได้ได้สักคนแล้ว
เออ เอาไป
ไปยัง
ยัง
ผมไม่ได้มาขายงานเลย
ไปใส่อีก
ไปเป็นผ้าแดงนะ
ไปเป็นผาแดง บ่ได้ใช้งานให้แล้ว แม่มึงเอ้ยกูอยากหูเห็นกรรมการเด้เนาะกูได้เนาะเอามันไปเป็นผาแดง เอาไปเป็นกระหอกดอนกูหึงบ่ว่าดอก
ไม่ได้จะเป็นผู้เดียวช้า นี่แต่บักแตงโมวะ
ว้าว สีแตกว่าวะติ ว้าวบ่มวนเนาะเอามากูสิแดก หากินหัวมึง
นี่อาจปนบ่ บ่มีมืออยู่เลย
คือวางสันเนาะผู้สาวเนาะ
ไม่ว่ากันใส่เนาะผู้สาวเนาะ อ้ายป้อนบ่ทันใจ ตักกินเองไวกว่า
อิหยังเอานี่ก็ได้
รู้บ่เห็นบอกเขานั่งกินเขาวอยู่น้ำกันอยู่นี่ยังสิมาป้อนเขาอยู่เนาะ โอ้บ่อยากผู้สาวเขา
อากาศจังซี่นางเตะปากก็เห็นกันนะ
อ้าว อากาศแบบนี้สิยังหาเตะปากคนเล่น
เจอกาแฟงามเลยจะว่าตัวคนบ่งาม ยังงูหลาย
แมวบาด
เป็นยังไงครับผู้ยักษ์ฟังสายัณห์ร้องแล้วร้องดีปะ
บ่เป็นที่แตก
ห่วย บ่เป็นตาที่แตก โอ้
แล้วกินมีซ้ำนี่บ่
อันนี้ก็จะแตกแล้วเป็นยังเขาเฮ็ดให้แดด
เทศอยู่เทศกินเนาะหมอนี่
ปิ้งกาปิ้งไก่ก็คือดำปีๆอยู่
เฮ้ยให้กินแล้ว เมื่อกี้อย่างกินนี่เด้อ
ตีนั่นตีนี่
แมวแมวกินข้าวแล้วก็ไปเที่ยวไหน แมวบอกไปหนองคายแมวบอกไปหนองคายชวนหมาไปเที่ยวเมืองจันทน์ชวนหมาไปเที่ยวเมืองจันทน์
ห่วยคุณยักษ์ เจ้าเฮ็ดหยังด้วยนี่
อ่ะซ้อมเพลงครับ
ซ้อมเพลง เพลงผู้ใด
เพลงผมหลับ
เพลงหยัง
แมว
เพลงแมว โอ้สิเป็นนักร้องบ่
ครับ
โอ้เนาะเอาดังๆ